สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มจี๊ดจากร้านสมานชัยมอเตอร์นะคะ วันนี้จะพามาชมรถเก๋งเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัวนี้ Honda City ปี สองพันสิบสอง ตัวท็อปนะคะ มาในราคาสุดพิเศษราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ล้อแม็กเดิมโรงงาน ด้ามจับประตูโครเมียม แล้วก็มีกันสาดให้ด้วยสีขาวนะคะ สีขาวสวยๆกันเลย เรียบหรูดูแพงนะคะ ตัวนี้สำหรับข้างในนะคะ ตัวนี้ก็กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power เกียร์ออโต้นะคะ ส่วนเครื่องเล่นก็จะเป็นนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะรองรับ ยู เอส บี แล้วก็ตัวนี้ด้านในจะมีอ่าที่วางแขนเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะพรมกำมะหยี่สีดำทั้งคันเลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีพนักอ่าพนักแขน แล้วก็เบาะนะคะสามารถพับเก็บได้นะคะ ตัวนี้กว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ใช้ขนของหรือว่าขับไปเที่ยวเป็นแบบครอบครัวนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพามาชมในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ Honda นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง พันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะใหม่ๆไม่มีการซ่อมนะคะ ไม่เคยผ่านการซ่อมผ่านการแกะการแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรื่องคุณภาพนะคะที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ใครซื้อไปนะคะ ทางร้านสมานชัยนะคะ ก็ยังรับประกันตัวเครื่องให้ฟรีอีกหนึ่งปีเต็มนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เน้นย้ำราคากันอีกครั้งราคาแสนจะพิเศษนะคะ อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจสามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านสมานชัยมอเตอร์สาขาบ้านม้านะคะ วันนี้นะคะกับ Honda City คันนี้นะคะส้มจี๊ดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะคะ ใครที่สนใจรถรุ่นไหนนะคะ สามารถไปชมเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ สมานชัยยูสคาร์หรือว่าช่องทางเพิ่มเติม YouTube นะคะ สมานชัยยูสคาร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะใครที่จองออนไลน์นะคะ ทักมาใน inbox มีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมและของแถมมากมายนะคะ ช่วงนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ส้มจี๊ดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ